ปาด ตาสะอ่อนแท้ งานหนางานนั่นนี่ไปน้ำกันได้เลยเนี่ย เอาถือว่าเมื่อนี่มากินเรามากินเขาเที่ยงเขาแรงเขาบายน้ำกันมากินเขาง่ายอยู่ไฮอยู่หน้าบ่ได้อยู่ทั้งอื่นทั้งไกลมิตรผีตะนองมิตรเจ้าภาพเจ้าศรัทธาปุบปับฟาร์มหมาไซบีเรียนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หมานี่คือหมาไซบีเรียนนะครับติดต่อได้ติดต่อผ่านทางวิเชียร ไชยเลิศก็ได้นะครับอยู่นี่เฮาจำหน่ายหมาพันธุ์ไซบีเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวสิจัดให้มีตะโตกำงามพี่น้องเต็มคอกอยู่ตอนนี้กำลังเป็นตาหักเป็นตาแพงเอาก่อนสิไปหนามาหลังบายอ้อย่อคู่ลำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสาทประสิทธิ์วิชาให้พวกข้าได้มาเป็นหมอลำยกใส่เก้าเท่าใส่หัวยกแรกแหกบานบายอ้อย่อคู่ฉบับดั้งเดิมฉบับล่ำใส่แค้นให้พี่น้องเขาฟังสักก่อนบัดที่นี่มา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการอันตราย อย่าได้มีมาพาน มันเอ๋ยมันอย่าได้มีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสาม คือพุทธังธรรมังและสังฆัง จงมาปกมาบัง จงมากัง มาลำย้ำลำ ไว้ โอ้ย ละนอ คนฟัง เอ่ย ละแม่นว่าน้อน้อยข้าสาธุดื้อข้าขอย่อมือนมคุณครูถูกเหล่าสามโทสาพขาย่อมือนมคุณครูถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าจงมากังเหลื่อมงำคุณพระสงฆ์จังบานอธรรมพร้อมธรณีกุดนาคาปมปีผาดพังเหมากำสอยสู้คุณครูทาละอาจำสอนสั่งมือในบังโตแยงแขนขึ้นลื่นเขาออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำเขาเสียทำเหลือทักยามีเพอพังอีกอย่างหนึ่งบังเสียตับหัวสู่ตำคู่ผู้สอนสั่งขายในยกเกินตั้งอย่าบังหน้าทานี้เกิดชาตินี้ชีวิตคือคำฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือคำฝันคำสัพพันกันตาละเบนผมก็สู่กุ้งเอ๋ยกูกายาสุดีไก่ข้างทางวิชาอาก็ไม่มันลมเป็นเหล่ามาจากผู้จองเนาคู่ใส่แกงวีนาบัดนี้สิอมอ่านคุณครู บัดนี้สิอมอ่านคุณครูคาสาทุเดือครูหลวงให้นังเกาคู่เขาไอ้นังหัวกำไฟขวาให้เธอเต่าดาบกากำไฟหน้าให้ถือมีขันละจังว่ากำไฟตาให้ถือไข่กงแก้วผู้ขาลำเหลวเกินสู่ขันไข่ทั้งขัวซ้ายหน้าเต้นมือฟอนเอ็นทั้งขัวซ้ายเต้นมือฟอนเอ็นฟังเสียงแค้นเป่าจันพันไผ่เพิ่นลงบัวอยู่สองละเห็นบ่พวมมาพวงอยู่สองละเห็นบ่พวมมาที่มาดังอาหาขังแต่เดมาเร็วมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นปุ่มเหลียวบางมานำกันอ้อจุ่มซุ่มใหญ่ดำคนพ่อบาเดเทพทอนไทยมาลงเล่นควงปังยากเกสังในกะเสแต่งเตรียมดับกาบสุราของกินทินสถานเฮายังมีทั้งสวยจังว่ามีทั้งผ่าเพว่าผ่าปอนนาสะอ่อนแท้แท้มาแม่เสียอยู่ยังหยาบหยาบย่อยละพวมไหวลงมาหยาบหยาบย่อยละพวมไหวลงมาทุ่งสิงอาสีเขียวเที่ยวพอดีจอนไผ่นี่ลาใหญ่เชิญพระองค์ลงเต็นมาถึงแดนของคมสมกวางวันพามเมื่อนี้ละเมื่อนี้ผู้ข้าบางหัวเกียรติอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาบัดดลหัวใจให้เลื่อนไหลให้คือนำตำผมลำจังบานอมานีโสที่มวนไปก่อนพนมก่อนใบถ่ายสีลำลงแข่งขันเบาทอนั้นสีนอมแนวแนวน้ำเบาทอนั้นสีนอมแนวแนวน้ำแนวน้ำนกกระพองแนวน้ำสู่หนุ่ยนั่งหนเจ้าแนวน้ำแนวน้ำสาวหมอลำบ่จ่องในมองใดก็สร้างตามยำนั่นละยำสุภาเลิกลำเบยเบิกดาสีสาววุดีควรคิดฮิตตรงลงใบเครื่องใส่ปลาตาบันข่อยจังเสลาพ่อแม่ทั้งเท่าแก่พี่น้องม้วนพร้อมพำกันทำกันในม้วนพร้อมพำกัน เอาบันไดขันที่แหลกแหกมาอันนี้เขาเอิ้นว่าบายอ้อย่อคู่ล่ำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ผู้ประสาทประสิทธิ์วิชาให้ผู้ขาได้มาเป็นหมอลำในยกใส่เก้าเท่าใส่หัวหลายผู้หลายคนสลับคุณครูบาอาจารย์เอามือนี้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่น้องชาวบ้านจุดจุดจุด มันมีอยู่ว่าพี่น้องบ้านจุดจุดจุดตำบลจุดจุดจุดอำเภอจุดจุดจุดและก็จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อนี้ขอบคุณสำนักงานหมอลำเจเปิดธุรกิจบันเทิงเมื่อนี้เฮาอยู่ใสอยู่หมองใดหมองหนึ่งขออนุญาตบ่บอกพิกัดกันแล้วกันเนาะหัวแต่ว่าอยู่นี่ละบ่ไกลบ่ไกลเพราะไกลบินตกมาเมื่อนี้กินข้าวห่วมปลา มากินปลาห่วมสาบ่แม่น ปลาห่วมถ้วยได้เพราะว่ามือนี่บ่ได้อันที่เรียกว่าสิสูบว่าสิสูบว่าสิสูบสาว่าสิสูบปลาน้ำมันหลายเพราะว่ามันเป็นหนาฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยังถือว่ามากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายข้าวแลงน้ำกันพี่น้องขอบคุณหลายผู้หลายคนเพื่อนฝูงน้องนุ่งมาเอาบุญน้ำกันเนาะเอาบัดที่นี่บ่ว่าระยะห่างเดินก่อนซะก่อนอาจารย์เอาก็ตีน้ำก้นเอาเด้อ มาผู้ใดสิมาฟ้อนซอย ฟ้อนบ่ได้เสียเงินเด้อฟ้อนหน้าเวทีนะ แต่ขั้นผู้ใดเอาเหล่าขึ้นมานะต้องเสียเงิน แม่นบานอนายกันพอข้าวแล้วเสียเดินหาก่อนย้อนกายพอข้าวแล้วเสียเดินหาก่อนย้อนกายละเสียยกขยังยังข้าเก่ายังเดินเสินเสินยังเอียงกายเอ็นมือกระแบนออกฟอนแล้วย้อนยังไปเขาป่าไม่ไปชมไหลเกือเขาสองคนเฮามาไปมายางเดินเบินใหญ่มาพระนางเอมาไปนำอายนำไอละสองคนปิ่นกูไปชมดูป่าไม้ในดาวดันไฟเรียบลำไม้ในป่าลันยาเสียงลำไม้ในป่าลันยามาพระนางคนสวยมายางกวยแขนเอียงมาเฮียงกลางเบาไปใจบัดเดียงเจ้าผู้ไทยเตียงเลี้ยงมาเฮียงกลางยางเดินขึ้นโคกยันเตอกะเตินเดินลงเดียวเห็นพงไปโหป่าดุกกว้างกันและเห็นทันเที่ยวไม่ เที่ยวไม่ไหนไฟเขียวกองฟังเสียงลมพาต้องละเสียงเจ้าเงาดังเสียงตึงตั้งอารมณ์ทางสาขาว่าโยผ่านละแข่งกวยถวยกันดันเนาตันพนังตีโกดนเสียงมาดังกระจางโจรลมโยนลุนกองนั้นไม่ต้องอยู่กลางป่าหันนานั่นไม่ต้องอยู่กลางป่าไผ่นาโนนจะป่าจำปีละคนพี่มองดูโนนเขาเรียกป่าดูมนาดูหน้ามองโนนเขาเรียกการของยตามสองไผ่บันมีลำยาวกระจังบานอลำสันสูงสันเตียต่ำลำมาสูงปานฟ้าเงินหน้าลำดูแล้วเบิ่งเน่ข้าแล้วสู้ แล้วสู้ไม่ป่านาหกมีหลายกว่ากระจังบ่มีหลายกว่าละต่อกันสับสอนซ้อนสับสอนละซ้อนแสงสับบางซ้อนสับสอนละซ้อนแสงสับบางมีเอเกียบางบีชะนีหอยย่อนหัวไหลตัวพร้อมสัตสาบาสิงลิงบะโกกดากดันเป็นเจ้าดันไพเสียงกวกกระจังบ่นอป่าไม่ ป่าไม่มายังปีเดี๋ยวดูนั่นเสียงหมูกวางฟันผ่านมาทางนามาน้องมาขยุดยัง หยุดยังฟังดูแล้วเบิ่งบ่ทันเถิงผาดไม่ฟันอีเกียงอีเกียงละควงหน้าบันมาหน่อยบ่สากันหมูป่าเสือสิงหัวกระทิงบ่ให้มีบังชะนีเสือสั่งกังดงกวางมันมีกวางสัตว์ป่ามียังป่าบางเมนกระแตเด่นตนก้อนห้องและจอนมันเต้นไตเครือเขาสองคนเฮามาไปมายางเดินเพิ่นใหญ่ไกลไปหน้าไปชมดูสัตว์ป่าสากุนะเราลองมาเสียงกองก่อมหูเสียงโกกูและกีกูบันเดงเสียงโกกูและกีกูบันเดงแนวหัวใจบังเบงและเบิ่งอเพ่งเลียงมองแก่เจ้าเขาต้องมาล่องอ่อยเสียงอ่อยเสียงเย็นจอยชะนีอ่อยหากูเสียงเย็นจอยชะนีอ่อยหากูอีนางนี่บากสู่มาเสียงจอยอ่อยหาอ่อยหามาเสียงจอยอ่อยหา เอายาวหมอแค้นมาที่นี่ไป ไปบัดที่อาจารย์น้องกตีเฮายางมาบัดที่นี่ไป เสิร์ฟ อ่อนซ่อนเสียงแค้น สู่เขาหมอแค้นย้ำขึ้นมาเฮา โอ้พ่อกันเทือแรกก็หมอแค้นเลยแล้วเป่าให้เทือแรกแข่งหมันพอได้ว่าเจมพอได้ว่าได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ เสิร์ฟ หลงสนลาหลงสน บ่ได้พ่อกันโดนเนาะ เกียบแม่นต่ำถือกมองเนาะบางหันนะคะอยู่มันคางถือกกัน <laughs> โอ้ยเกือบมันสูบกลับโลดตอนนั้น เซิบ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  มาเด้อเจ้าภาพเด้อ อาวดีขลำเป็นสาวขลำเป็นสาวสาวลงอีกต่อบ่ได้ต่อยและเป็นบ่ต่อเติมให้เดิมแต่เขาละถึงตีตอนละไปบรรยายมา หลายที่ หลายที่ละบอนดีมีพร้อมบอนบ่ดีผมขอนม ขอนมขอนฟังกุศบอนยอมือวิ่งบ่ละขันละบอนก่อนบ่บอนเบ่งมันเบ่งแสดงได้บ่คือลำสู่มือต้องเปลี่ยนแปลงไปตามมาสมัยคนละนิยม นิยมละโพจำขอร้องลำใส่แกนละใส่ของไปให้พร้อมไปให้บ้อมบ่อนกันก็เกี่ยวลำใส่แกนแต่แนวเดียวบ่มีเพลงคำมองคำมองก็เสียห้องดามาจึงขออภัยผู้ฟัง จึงขออภัยผู้ฟังเพราะเพิ่งมาร้องลำทำกิน หมอลำมาอยู่ในแดนดินซึกหมอลำมาอยู่ในแดนดินนะเส้นละพินหมอลำทำเพลง เพลงเขาขอเขาสั่งแสดงให้เต็มดังมังเพราะพวกตันละบอกสั่งออกมานักกีฬาหมอลำเต้นเป็นละเป็นจนได้ละสมใจทุกอย่างเพ่งตั้งตั้งห้าผมรองบ่ได้ บ่ได้ละจัดให้ไม่แทนยาเกียรติกันละกอมกุ้งอสูหลุตนผมละโพลำจังจอได้หัวก็จำเบาบ่ไหวเอาไว้ให้ด้วยวันนี้ยาสั่งพิษพาดพังเป็นดังธรรมดาพิษพาดพังเป็นดังธรรมดาขอสมมามัวฟังห้างไตวันพิใจขอเพียงบ่ได้อย่ากดพวกข้าเสขอนมนบนำ บทละบทเพลงตอนใด บทลำบทเพลงตอนใดผมขออภัยและทุกคนที่ฟังกรุณาส่งเสริมไม่ดังกรุณาส่งเสริมไม่ดังละให้เด่นให้ดังละเท่าอนาตาปีให้เด่นให้ดังละเท่าอนาตาปีก็จังว่าได้วันนี้หักสามัคคีกันไปสู่บ่อนยาไปให้นอนฟังลำต่อเต่าสอสักไปสอเสาเสาเสาถ้าคนเราโอนุ่มขน้องรีบจากละไปให้ปองเต็มที่หักสามัคคีนอกันไปนอกันไปนอกันไป อ่ะอันนี้ก็เอิ่นว่าล่ำก่อนประยุกต์ในช่วงแรกแหกมันฝากต้อนพี่น้องที่รับชมมาทางไลฟ์สดและกับพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีเด้อ บัดที่นี่สิพาเตยผลงานก่อนล่ำได้หาหม่องลงสะกอนสีหน้านวลหมวนมวนลกกอนหมอแค้นแล้วก็อาจารย์นกตีเฮามาตั้งรักไหมเดี๋ยวค่อยจวดกันบัดที่นี่เฮา สวดสวดให้หมอแค้นแน่ขอบคุณครับเป่าทั้งแสกเป่าทั้งแค้นบัดที่นี่เอาเขาไปทำหน้าที่เป่าแสกต่อบัดที่นี่